อ่ะเดินทางรอบนี้กับลูกๆ4คนอ่ะไปรับพี่โน่กันเนาะ
โอ้โหตอนนั้นง่วงใช่ปะ
ใช่
ง่วงอยู่เพราะมันดึกแล้วไฟดึกค่ะ
เด็กๆก็สู้มาก
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ airport
เป็นไงคะชิลินยกกระเป๋าเองต้าก็ยกกระเป๋าเองเก่งมาก
เอง
อันนั้นไม่ใช่กระเป๋าแต่อันนั้นกระเป๋าชิลลี่
ใบใหญ่พี่ต้าก็ไหวนะแล้วเราก็ถึงบ้านแล้วใช่ไหม
นะคะ
ใช่
นี่ยกกระเป๋าขึ้นบ้านเองเก่งมากเป็นยังไงอ่ะผู้หญิงนอนด้วยกันห้องนี
ห้อง
มีห้น้าต่างด้วย เพราะว่าไม่มีแอร์ แล้วก็เราก็เดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ซื้อน้ำแล้วก็ cereal and other things.
ตอนนี้ลูกๆเริ่มโตหม่ามีก็จะให้ลูกๆทำอะไรเองอ่ะไปซูเปอร์ก็เลือกของเองอยากกินอะไรอ่ะจ่ายเงินกันเอง
แล้วก็ตอนที่เรากลับบ้านแบบต้องเดินกลับแล้วก็มามีก็เห็นดอกไม้
ดอกไม้เขาสวยเนาะ
แล้วก็มัน windy มากเลย Mommy, it's raining.
Yeah.
It's raining.
แล้วเราก็ไปกินแฟลตไอรอนอร่อยเนาะป๊อปคอร์นอร่อยไหม
อร่อยมากแบบโยนก็อร่อยหนูโยนเข้าด้วย ไม่จริง แล้วก็เสร็จไปเล่น VR
โอ้โหเป็นการเล่น VR ครั้งแรกของหม่ามีเลยนะมันสนุกมากเลยเนาะมันสนุกกว่าที่หม่ามีคิดไว้อะตอนเด็กๆอ่ะจะเป็นหม่ามี
ใช่ใช่ใช่
plan หม่ามีพาไปไหน
นู่นนี่นั่น
ตอนนี้เป็นเด็กๆพาหม่ามีไปอ่ะแล้วหม่ามาก็โดนเจ้ลากไปช้อปปิ้งต่อซื้อของเสื้อผ้าใดเอ่ยตามลูกอีกแล้วค่ะก็คือตามไปกิน Wingstop อ่ะต้องตามวัยรุ่นเขานะมันไม่เหมือนตอนเด็กๆแล้วอ่ะตอนนี้คือเขาอยากไปไหนก็ต้องอ่ะตามเขาไป
แล้วก็ชิลลี่กับมีก็Wingstop กลับมาบ้านมาให้เรากิน อร่อยมากเลย
ชิต้ากับชิโน่ชอบอันนี้แต่หนูชอบแบบ Parmesan garlic. This is the best one.
อันนี้เหรอที่เด็กๆโหวตว่าอร่อยที่สุด อร่อย